สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพบกันกับกับแนวแนวทางนะครับพี่ๆก็จะเป็นสี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับผมวันที่ห้านะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานให้ศูนย์กับหกผลที่ออกสาม เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่งเนาะของเราไม่มานะครับรอบรอบแรกเนาะไม่ใกล้เลยนะครับ ฮานอยปกติให้แปดกับห้านะครับผลที่ออกสอง ศูนย์ ห้ากับเจ็ด สองใครรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเน้นๆนะครับผมรอบนี้ถือว่า ปังๆเนาะนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ให้เจ็ดกับหนึ่งผลที่ออกศูนย์ หก ศูนย์กับห้า ห้านะครับอันนี้หลุดไป พัฒนาให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกหก สาม สองกับสาม แปดนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้มาแค่รอบเดียวนะครับก็คือฮานอยปกติเนาะนะครับมาสายลูกกับสายเจาะนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ ส่วนในวันที่ห้านะครับตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนวันนี้ขอให้ ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามเนาะ ปังๆเด้งๆกันนะครับพี่ๆ ฮานอยนะครับพิเศษผมให้ไปที่เลขแปดนะครับกับเลขหกนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า หกศูนย์หกสี่ หกห้านะครับสามตัวหกแปดสี่นะครับ ส่วนฮานอยปกติวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ มาห้าศูนย์เนาะวันนี้ได้เด่นสองกับเด่นห้านะครับเนาะ สายรูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับขอให้มาเนาะวันนี้ ขอให้แนวทางไหลปังๆนะครับห้าสี่ ห้าแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่สามตัวสองห้า สี่นะครับ นะครับผม ถ้าใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลย ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี วี ไอ พี ให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้าสายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าหกห้าแปด เก้าศูนย์เก้าหก เก้าแปดสามตัวเก้าห้าหก ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาวันอาทิตย์ผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดสามตัวหนึ่งเจ็ดสามนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางในรอบไหนเนาะวันนี้ก็ขอให้ ทุกท่านเลยนะครับเฮงๆปังๆนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ